สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามีนัดส่งรถกับคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจะได้รถสวยๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ทักมาหา Tooktik ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอารถไปส่งคุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ โดยที่ทางบริษัทของเรานะคะ จะมีการจัดส่งรถนะคะ โดยการเอาขึ้นรถสไลด์นะคะ เอาไปส่งให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านนะคะ หรือว่าที่ทำงานหรือว่าสถานที่นัดเจอนะคะ ที่ว่าลูกค้าอยากจะรับรถไปนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ภารกิจของเรานะคะ ส่งลูกค้าที่จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวที่พาไปดูเนาะว่าบรรยากาศนะคะ เวลาที่เตรียมรถให้ลูกค้าเนี่ย เราเตรียมแบบไหนนะคะ ต้องมีขั้นตอนยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศจ้า
อันนี้จะเป็นบรรยากาศเวลาที่ช่างเขาเตรียมรถนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เอารถขึ้นรถสไลด์นะคะ มันต้องมีการล็อกรถนะคะ ล็อกให้แข็งแรงนะ เพื่อที่จะไม่ให้รถเนี่ยไหลลงได้นะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ อันเนี้ยพอ Tooktik ก็มาดูวิธีการทำงานของพี่ช่างเขาเพราะว่าของติ๊กทำไม่เป็นนะคะ ก็ดูพี่ช่างเขาทำแดดก็กำลังร้อนเลยนะคะ แต่ว่า Tooktik อยู่ไหนใช่ไหมคะ Tooktik อยู่นี่ค่ะ <laughs> อยู่ในร่มนะคะ นะคะเขาก็กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ นี่คือรถสไลด์ที่เราจะไปส่งคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงงานผลิตนะคะ โอ้โห แดดแบบสุดยอดมากจริงๆ ขั้นตอนเขาสุดยอดอยู่นะ อันนี้ก็เอาขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่
นี่นะคะเราจะเอารถไปส่งคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยด้วยกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้รถนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาผู้จัดการ Tooktik ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอารถไปส่งลูกค้า เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ
กำลังเอารถไปส่งคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ นี่ค่ะ เรานั่งบนรถสไลด์นะคะกำลังไปนะคะ ทางน้องก็กำลังแบบโคลงเคลงโคลงเคลงหน่อยนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะกล้องก็เลยไปด้วยกับรถนะคะต้องบอกแบบนี้เนาะ นี่นะคะลูกค้าเราซักครู่นะคะเดี๋ยวกำลังเดินทางไปจ้า นี่นะคะ เราก็มาถึงตรงจุดนัดพบกับลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาได้มาซ่อมแอร์ลูกค้านะคะ อยู่ที่นากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เราเลยไม่ได้ไปที่จังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะช่างก็ทำการเช็ครถให้ลูกค้านะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะปล่อยรถได้นะคะเราต้องมีการเช็ครถ100รายการนะคะให้กับทางลูกค้าไปนะคะนี่เดี๋ยวพี่ขยายให้นะนี่ค่ะเรากำลังเช็ครถกันนะคะ
แต่ดังอยู่ไว้บีบแต่รู้ป่ะแต่ก็ดังอยู่ป่ะเขาบีบแต่รู้ป่ะ
แต่นะดังอยู่ป่ะเดี๋ยวผมนะดังอยู่นะจ๊ะแต่ดังอยู่นะคะ